บอกเลยโอเล่ตีละ
เฮ้ย
บอกเลยโอเล่ตีละ
เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้ว
พี่ frank
มาแล้วไม่เจอเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ลง เฮ้ยแบลบเลยเฮ้ยลง เฮ้ยนมูก็ลบไปเลยเมื่อดบอ
ลุกไป
ดอนนะช่วยนะด้วยมามึงเข้าไว้เนี่ย
ฮะ
นะด้วยมามึงเข้า
จะด้วยเนี่ยปะจะข้า
ฮะ
ปะจะข้า
เฮ้ย
ซื้อให้เลยอยู่ อยู่ให้เลยอยู่อยู่มาซื้ออีดูคือ
เขาบอกว่ามาที่เนี่ยไม่ได้รับอนุญาตไงเขาบอกว่าทำไมผีที่เขาเลี้ยงไว้ว่าทำไมไม่ออกมาเลย ไม่ออกมาหลอกหลอน พวกผมเลย เขาบอก
เป็นตอนเช้าไง
ไม่รู้ว่าเป็นตอนเช้าแต่กระเป๋าพี่ก็มีของดีอยู่ ก็สวัสดีด้วยนะครับพี่ก็สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้เนี่ยผมมีแผนที่จะมาโลใหม่นะครับ รู้สึกว่าโลนี้เนี่ย คือมันอยู่ไกลจากบ้านผมมากๆเลยพี่ๆนะ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะลองมาดูนะ แล้วผมมาเนี่ยคือรู้สึกว่า ทำไมมันอยู่ไกลขนาดนี้ แล้วมันแปลกๆ มันมีเสียงอะไรแบบสารพัดสารเพเลยนะ แล้วมันมีกระต๊อบอยู่กระต๊อบหนึ่งนะ ซึ่งไม่รู้ใครมาสร้างไว้นะพี่ๆ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเดินเข้าไปสำรวจแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยผมพาน้องหลงเนี่ยมาเป็นเพื่อนด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยมันไกลขนาดนี้ผมเองก็ไม่อยากมาคนเดียว
สวัสดีครับผม
มันอยู่ท้ายแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ท้ายหมู่บ้านแล้วก็ไกลจริงๆนะ ไม่รู้ว่าใครมาสร้างเอาไว้นะกระต๊อบแห่งนี้ เพราะว่าผมไม่ได้มาบริเวณแห่งนี้เนี่ย มาเนิ่นนานมากแล้วนะครับ แล้ววันหนึ่งผมก็รู้สึกเฮ้ย คลิปพี่ดูบอกแกบอกเจอกระต๊อบแห่งหนึ่งนะ ไม่รู้ใครมาสร้างไว้นะพี่ๆ แล้วผมเห็นตอนเนี้ย ที่เห็นก็คือมีแค่วัวนะฮะ ผมเจอวัวไม่รู้ว่าใครมาผูกไว้แถวนี้นะมันท้ายหมู่บ้านอย่างว่าทุกคนกลางวันแบบเนี้ย มันก็ไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวมากไปกว่าอย่างอื่นหรอกนะฮะ โอเค ทุกคนยังไงผมจะเดินเข้าไปสำรวจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมไป ก็พี่ๆครับโอเค ตอนนี้เนี่ยผมจะเดินเข้าไปสำรวจแล้วนะครับ รู้สึกว่ากระต๊อบแห่งนี้เนี่ยใช่ ทุกคนสถานที่แบบตรงนี้เนี่ย ทุกคนจำได้ไหมที่ผมมาเคยเจอหญิงปริศนาคนหนึ่งนานมากแล้ว ตอนนั้นที่เขาท้องอยู่นะฮะนี่แหละที่เขามาหาฟืนหาอะไร แถวนี้แหละ ถ้าพี่ๆเคยดูคลิปผมนะ แล้วผมไม่ได้มาที่นี่อีกเลยนะ
โอ้ว้าว
น้องหลงจำได้ป่ะสถานที่อย่างเนี้ย
จำได้อยู่
ที่ผมเนี่ย ทุกคนลองย้อนไปดูคลิปนะฮะ มันจะมีผู้หญิงเอ้ยแล้วผ้าอะไรขาวๆเนี่ย มันจะมีผู้หญิงปริศนานะตอนนั้นอ่ะ ชื่อน้องอะไรนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
มันกระโหลกพี่
หัวกะโหลก
ตกใจเลย
ขวัญเอ้ยขวัญมา นี่สถานที่อย่างเงี้ยที่น้องเขาเนี่ยเคยมาหาฟืนแล้วผมกับน้องหลงเคยมาที่นี่นะครับ ตอนนั้นฝนครึมๆตกๆแล้วตอนเนี้ย
พี่ว่ากระโหลกอะไรพี่
โอ้คล้ายๆหัวกะโหลกคนเลยด้วย
ใช่น่ากลัว
กันนี่มือมันเลย
มันฟันด้วยอะ
แล้วชาวบ้านเขามาผูก เฮ้ยหลงอย่าไปจับสิเอ็งไม่กลัวเหรอ แสดงว่าต้องมีคนมาเลี้ยงวัวแถวนี้แน่ เพราะผมเองรู้สึกฟังแล้วแบบ มันมีวัวนะพี่แต่ไม่รู้ว่า เขาจะมาผูกไก่ขนาดนี้นะ ผมก็ยอมใจเขาเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเนี่ย สำรวจกันก่อนนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยพาน้องคนนั้นชื่ออะไรนะที่เราตั้งชื่ออะไรนะน้องหลง ที่เขาท้องไง
ชื่ออีฟ
เออชื่ออีฟใช่ใช่น้องอีฟเคยมาหาฟืนที่นี่นะถ้าพี่ๆลองสังเกตดูดีๆนะครับผม <coughs> แล้วผมบอกให้บรรยากาศที่นี่นะมันเย็น แล้วก็มันรู้สึกแบบเย็นจะเยือกแล้วก็ว่าอีกอย่างอ่ะคือมันไม่ใกล้กับหมู่บ้านเลยนะ มันอยู่ท้ายหมู่บ้านมากๆแล้วผมอยากจะรู้ว่าสถานที่แห่งเนี้ย เขาจะมาปลูกสร้างไว้ทำไมแล้วกลางคืนเนี่ย มันเฮี้ยนมากๆเลยนะผมบอกสถานที่แถวๆบริเวณที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ แต่โดยรวม แล้วสถานการณ์หรือว่าสถานที่ตรงนี้นะพี่ๆนะ ถ้าเป็นกลางวันแบบนี้ผมว่านะรู้สึกโอเค
ไม่น่ากลัวมากนะพี่
ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรน่ากลัวนะแต่พอเวลายามวิกาลหรือว่ายามกลางคืนเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันน่ากลัวมากๆเลยนะพี่ๆนะ แล้วเหมือนรู้สึกว่ามันจะเป็นที่ของใครสักคนหนึ่งโดยเขาจะใช้ทำพิธีกรรมโดยเฉพาะหรือเปล่าเพราะว่าตอนเข้ามาเนี่ยไม่เจอเลยเจอแค่เสื้อตัวนี้ตัวเดียวแล้ววันนี้เนี่ยผมมากลางวันนะผมเองอยากจะมาสำรวจสถานที่ก่อนว่า สถานที่แห่งเนี้ยสรุปเขา สร้างกระต๊อบขึ้นมาหลังเนี้ยเขาทำเพื่ออะไรนะจุดประสงค์นะ เดี๋ยววันนี้
นอนเล่นแม่งเหรอพี่
ผมนอนอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยไหนๆก็มาแล้วนะฮะ เราต้องฉลองสถานที่ใหม่หน่อย ไม่รู้ว่ามันน่ากลัวหรือเปล่านะ แต่ถ้าสำหรับตัวผมเองอะพี่ๆนะผมไม่กลัวนะสำหรับ ถ้าเป็นอย่างอื่นนะอะไรที่เรามองไม่เห็นนะผมจะไม่ค่อยกลัวนะผมกลัวที่สุดก็คือน่าจะเป็นคนนี่แหละนะครับ คนเนี่ยสามารถทำร้ายเราได้นะ เอ๊ะทำไมอันนี้ผมไม่แน่นนะ โอเค
ขึ้นมาพี่
เนี่ยน่าจะเป็น หัวกะโหลกคนอะ นี่ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ น่าจะเป็นหัวกะโหลกคนเป็นที่แน่นอน โอ้ย เย็นสดชื่นนะพี่ๆนะ
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
คือเย็นนะไม่ร้อนเลยอะ
ใช่คือเอาง่ายๆนะ คือถ้ากลางวันแบบนี้เราสามารถมานอนพักผ่อน หรือว่ามานอนพักหย่อนใจอะไรได้นะครับ แต่ถ้าเวลากลางคืนเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับในป่าแบบนี้นะครับแล้วก็ท้ายหมู่บ้านแบบนี้เพราะว่าที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นชายแดนนะพี่นะ เขตชายแดนตลอด เสื้อไม่รู้เสื้ออะไรสักอย่าง แสดงว่ามันต้องเป็นที่ของใครสักคนหนึ่ง คนใดคนหนึ่งแน่ๆน้องหลง
อืม
เอาอย่างนี้พี่ๆเดี๋ยวผมกับน้องหลงเนี่ย จะขออนุญาต งีบสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ
เอาเลยพี่เอาดิ
จริงผมว่าผมขออนุญาตงีบสักนิดหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวผมจะ คือ ผมไม่อยากถ่ายไว้หรอกผมลองงีบถ้าเกิดไม่มีอะไรก็คลิปนี้ก็ผมอาจจะไม่ลงหรือว่าอาจจะถ่ายดูสักประมาณสัก10 นาทีอะไรประมาณนี้พี่นะผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันดีเฉยๆแล้วผมแค่อยากจะมาสำรวจเดี๋ยวเวลาจริงหรือว่ากลางคืนเนี่ยผมจะลองมาว่ามันจะมีอะไรที่น่ากลัวแปลกกว่านี้หรือเปล่านะครับพี่ๆโอเคตอนนี้ผมขออนุญาตพักผ่อนกันก่อนนะครับ
ป้าเคยโอเล่ตีละ
เฮ้ย
ป้าเคยโอเล่ตีละ
เฮ้ยเฮ้ย
ป้าแล้ว
พี่ frank
ป้าแล้วคือไม่เตะเดียว
ใครอะ
พี่ frank
คือไม่เตะมั้ง
ฮะ
ไม่เตะมั้งป้าเคยโอเล่ตีละ
เฮ้ย
แม่ป้าพูดแล้ว
เอาเลยก่อนมา
อะไรวะ ฮะ
แม่ป้าพูดแล้ว
ในเกมมาได้ล่ะ เฮ้ยเขาไม่ได้พูดภาษา
เขาพูดเลยวะ เอามาแล้วเมื่อ
ถ้าชินโนโลเดน เฮ้ยลองมาเลย ในเกมมาได้หรอ
ผีไปจะกล้าไปจะกล้า
ฮะ
ตา จะเตี้ยกะจ้า
เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้ เขาดูแลผี อะไรของเขาวะ
ไม่ป้าคนน่ากลัวอย่างวะพี่
เฮ้ยทำไมแกน่ากลัวจังวะ
เขามาดึงขาผมอ่ะ
มาดึงข้าเองเหรอ
เออแล้วผม สะดุ้งหมดเลยพี่
เฮ้ย
จ้ากะจ้า
ทำไมเขาวางรองเท้าแบบนั้นอะ ต้องคุยกันหน่อยละ
ตกใจหมดเลย
วินาตาหล่ออ่ะ
ไม่ใช่ชุดลอง
นาตาหล่อ
อ่า
แล้วทำไมแกพูดภาษาไม่ใช่ภาษาเดียวกับผมวะ
ฟังไม่ค่อยออกเลย
ไม่ใช่ชุดลอง
ฮะ
เดี๋ยวฉันลองเขาบอกว่าที่เขา
เออ
อืม
ทำไมผมไม่เคยเห็นป้าคนนี้อยู่ในหมู่บ้านเลยอะ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอไม่เคย
ไม่เจอสักครั้งเลยอะ
ไม่เคยเลยด้วย
วินฮิกแต่ตัวอุ่นเลยอี
有个我里有了，有个我头有了。
เขาบอกว่าอย่ามายุ่งกับเขาอันนี้มันที่เขามาจากไหนกัน
อืม
没做我过来，这个我也得有。
ที่ลูกเนี่ยเขาถามว่าบ้านผมอยู่ไหน ผมบอกผมอยู่ นู่นน่ะในหมู่บ้านนู่นน่ะแล้วทำไมป้าแกมาอยู่ที่นี่อ๋อแต่ตอนนี้ตาล่อ
没，你老也去浪，哎呦去浪了，
เดี๋ยวฉันลอง
นโอเดือเหรอ
嗯，我这个咯，
อืม
เฮ้ยเขา
你去浪也把带的，哎呦，你把 YouTube 去哎呦。
อืม
อ๋อ
你有啊，我来我在家我家又没个，还有个，
อืมเขาบอก
เขาบอกว่า
我你说这有。
เขาชอบอยู่ในป่า
เขาชอบอาศัยอยู่ในป่านะ ดอดนู้นเหรอนะพูดนลีบะแล้วไม่อยู่กับลูกกับเต้าเหรอ
ลูกอย่าพูดเว้ย
เขาบอกเขาไม่มีลูกนะ
我了个了，有我来说了，
อ๋อนู่นเดือเหรอ
我这个嘛那了。
เขาถามว่าผมมาทำอะไรเจ๊หาลูกแกเหรอเจ๊กว่าจะจ้าเหรอ
哦，你去的还得。
เขาถามว่าอย่ามาอีกนะถ้าไม่จำเป็นอ่ะ บ้ามันก็ยังไม่เห็นนี่ ได้เดินเด็กกี่บา
တဝီပါဟိုไม่ดี
อืม
တဝီပါ ยไม่จะชุดเราอยู่ จะชุดเราอยู่ก็เพื่อที่อยู่โอลกาหรอ
อืม
นั่นน่ะปื้ออยู่ก็บักตัวอยู่วะ น่าปื้ออยู่ก็
บ้านอะไร บ้านอะไร
ผมถามว่าเขาฟังภาษาไทยออกไหม
เขาฟังไม่ออก
เขาบอกว่าเขาฟังออกนิดหน่อย
แต่เขาพูดไม่ได้หรอก
เขาพูดไม่ได้เขาบอก
ใครบ้ายใครใส่บ้าย
โอ้ยน่ากลัวแท้ว่าดูหน้าตาเขาดิ ชี้
โอ้ยฟันไม่มีแล้วเหรอเลย
ฟันเขาไม่น่ามีแล้ว เนอุเล่นนปลีบะ
ไปว่าสามีช่างแม่
โอ้ผมถามว่ามาอยู่ที่นี่ไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัวหรอก
ไม่เคยได้ยินประวัติเลยเหรอแถวเนี้ย เขาบอกเขาไม่กลัว
ไม่จะชุดเราได้สามีมันนั่นแหละ
อ๋อเขาบอกว่าเขาจะกลัวทำไมในเมื่อเขาเลี้ยงผีฮะ
เขาเลี้ยงผีนะพี่
เออ เขาบอกเขาจะกลัวทำไมในเมื่อเขาเลี้ยงผี
เออ
มันก็จริงอย่างที่เขาว่านะทำไมเขาต้องกลัวเพราะเขาเลี้ยงผี
สามีสามี
เขาบอกเขาไม่พอใจอย่างมากเลยที่มานอนกับต๊อบเขาเนี่ยผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
บ้าเหรอหมอเคยบ้าหมอ เว้ยจะสิ่งยังบ่หมอ
โอ้พี่ๆนะ
没了没了。
ผมก็ตกใจดูดิ ผมบอกเลยว่าสถานที่แห่งเนี้ยไม่ใช่อย่างที่ทุกคนจะ เข้ามาได้นะฮะ แล้วมันน่ากลัวมากแล้วก็อีกอย่างอ่ะมันเป็นท้ายหมู่บ้าน คือมันใกล้ๆเขาเรียกว่าอะไรนะถนนนะถนนเนี่ยจะอยู่ออกไปด้านนอกนู้นนะครับที่พวกเราเดินกันเข้ามากันนะ คือถ้าจะได้ยินเสียงรถก็มันจะเป็นเขาเรียกเสียงสะท้อนนะฮะจากภูเขานะ และกลางคืนเนี่ยดอนเฮอูเพเอิร์ธล่อๆเหรอ
你还我配
นึกตัวเบือนย่อปะก็คุยกันเลี่ยงได้ไหมแบบผมอะ
นี่เดี๋ยวปูนี่ก็ตัวปูเนี่ยอีกเลย
นึ
อ๋อ
ที่
กตัวบ้าเหรอหมอ
ตัวบา
แต่อย่าไปอยู่ใกล้เขานะน้องหลงพี่ว่า
เคพี่ เอาไว้ในให้โอเลยพายเลย
แล้วพายลี
อ๋อ
有我พาย有。
อืม
ผมก็ตกใจนะพี่เราก็ยังไม่รู้ว่าตัวตนเขาคือใครนะครับ
ไม่เคยเจอด้วย
เขาจะให้กลับเรากลับเหรอ เขาโบกมือโบกมือ
ไปไหนวะ
ไม่รู้อะ เขาทำอะไรอะน้องหลง
เทียนที่ผมทำตกไง
เอ็งทำเทียนเขาตกทำไมล่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยแล้วเขาจะทำนั่นก็มาเดิมแล้วเว้ยเนี่ย เฮ้ยน้องหลง เขาบอกว่าเขาจุดไฟจุดทำไมอ่ะ เฮ้ย เขาจุดทำไมอ่ะพี่
แล้วจุดตรงหัวกะโหลกด้วยนะ
เวทเมือคู่ล่ะ เขาบอกว่านี่เป็นหัวกะโหลกของคนนะ ที่เขาได้มานะพี่ๆนะ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่ายายป้าคนเนี้ย
เมื่อกี้ผมไปเล่นนะพี่
หรือว่ายายคนเนี้ยเขาเป็นใครนะฮะ เรายังไม่รู้ท่าทีที่แน่นอนนะ แต่ว่าผมดูจาก น่ากลัวอยู่นะพี่ๆถ้าเป็นกลางคืนนะเขาบอกว่าเขาอยู่คนเดียวนะครับ
ก็ดูผมเลย ด้วยให้หน่อยก่อน ด้วยให้หน่อยก่อน
对吗？你对不？
นี่ก็
ไปน้องหลงเขาบอกว่าไปช่วยเขาหน่อย ดีนะยายป้าเนี่ยแกมาดึงขาน้องหลงไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลงเฮ้ยหลับเลยเฮ้ยหลง เฮ้ย ลงมานี่ บอกแล้วไว้ใจไม่ได้
เขาหลอกผมให้ไปจุดเนี่ย
ใช่ไงเขาหลอกให้เองไปจุดอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
น้องลงมาพี่ว่า อันตรายวะ พี่ๆนะไว้ใจไม่ได้เลยนะครับ เรียกน้องหลงให้ไปจุดไฟนะ ดูด้วยปะ ไม่ต้องถือไม้ไม่ต้องถือไม้ น้องหลงไม่ต้องถือไม้อันตราย ดอกบ้ามาแล้วนะเจ้าก่อนเนี่ย
还没有，你没有去会哟，这样咪，把一塞就没对的也着。
ผมก็ฟังไม่ค่อยออกนะ
จริง
ภาษาเล็กใหญ่ เขาบอก อะไรเกี่ยวอะไรกับไฟสักอย่างอ่ะ
เดี๋ยวในตลูกอ่ะ
就都路吧，
ยินเลยด้วยเนี่ย
有都路吧，有对的也了。
โอ้ย เดี๋ยวสองมื้อหนาเขาอยู่บ่มีให้หนึ่งอยู่สี่บาทกะได้บ่
对吧？
แกบอกกลางคืนนี้ กลางคืนนี้ถ้าใครมานี่ ไม่รอดแน่แกบอก
ไอ้วิน่าจะไปอะคูหรอ
แกบอกว่าถ้ามานี่แกปิดทางไม่ให้ออกแน่นอนนะฮะ
เดี๋ยวผมมาเลยพี่
โอ้ยน่ากลัวอยู่นะพี่ๆนะ จริงๆผมเองก็แค่อยากจะมาสำรวจโลใหม่นะครับนมูก็ลบไปหรือเมื่อดบอ
ลุกเลย
เดินนะช่วยนะด้วยมามึงเข้าไปเนี่ย
ฮะ
นะด้วยมามึงเข้า
จะด้วยเนี่ยปะจะค่ะ
ฮะ
ปะจะค่ะ
เฮ้ย
ซื้อให้เลยอยู่ ยังเลยอยู่ยังมาซื้ออีดูซื้อ
เขาบอกว่ามาที่เนี่ยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยเขาบอกว่าทำไมผีที่เขาเลี้ยงไว้ว่าทำไมไม่ออกมาเลย ไม่ออกมาหลอกหลอน พวกผมเลย เขาบอก
เป็นตอนเช้าไง
ไม่รู้ว่าเป็นตอนเช้าแต่กระเป๋าพี่ก็มีของดีอยู่ เขาบอกทำไมผีที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยทำไมไม่ออกมา หลอกหรือว่าทำเสียงให้พวกเองกลัวเลย แกบอกว่าแกจุดเทียนไว้ ไม่รู้ว่าเขาจะทำพิธีกรรมอะไรนะที่ทุกคนเห็นนะครับตรงข้างหน้าเนี่ย มันเป็นหัวกะโหลกของคนนะเขาบอก เดนเลนนี่ก็ตะคุบเลย
ยออยู่เกลปะจะค่ะเลยอยู่คุณบ่า
เขาบอกว่าเขาคนเลี้ยงผีทำไมเขาจะเอามาไม่ได้ป่าช้าเขาก็กล้าอยู่ เขาอยู่มาทุกที่ ถูกคนขับไล่เหรอประมาณนั้นนะพี่
คล้ายๆน่าจะทำอะไรไม่ดี
ไม่รู้ว่าไม่ดีอะไรหรือเปล่าถูกคนขับไล่
เขาบีคอผมไปแล้ว
เขาน่าจะมีของดีในตัวนะคนถ้าไม่แน่จริงนะฮะไม่กล้าอยู่ท้ายหมู่บ้านแล้วก็ที่เปี่ยวขนาดนี้หรอกนะผมบอกให้ เขาต้องมีอะไรดีสักอย่าง ไม่งั้นเขาไม่อยู่ที่นี่ ฮะ
เขาคง
เขาบอกเขามีของดี
เธอเลยอ้วนนะคืออ้วนทออยู่หรือเปล่า
เขาถ้าไม่มีไม่กล้าอยู่คนเดียว
เขาบอกถ้าไม่มีของดีไม่กล้าอยู่หรอก เดินลึกไปเจอข้าเนี่ยมึงช้าข้อเนี่ยหาท่อนนี่เนี่ยป่ะ
ฮาบ่าอู้ได้เลยเดียว
โอ้ เขาบอกว่า
ฮาดเลมุนาคอ
เขาบอกว่าถ้าอยากเจออะไรดีๆอ่ะกลางคืนนะมาหาเขาได้ถ้ากล้ามานะ เขาจะโชว์อะไรให้ดูเขาบอก
มาป่ะพี่
ฮะ
มาป่ะ
เอ็งอยากมาไหมล่ะ
อย่าดิ
พี่ก็อยากมาเหมือนพี่ก็อยากรู้ว่า
ตื่นเต้นเลย
ไอ้ยายคนเนี้ยเขาเป็นใครกันแน่วะทำไมเขาถึงมีลักษณะท่าทางที่น่ากลัวเหลือเกิน
ก็ต้องมาลอง
แล้วก็พิลึกเหลือเกินนะฮะ ผมเองก็ชอบลองอะไรแบบนี้ด้วยนะ ผมอยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยสามารถ ปลุกผีขึ้นมาได้ไหม ดอกบัญชาเรื่องเต้นในอุดาชอบก่อนล่ะ
我的大小
เนี่ยเจ้าคนช่วยลัดตัวพละ
ปะจะค่ะเนี่ย
เจ้าไป
อู้ก็ชูกลัวเหล่านี้ กูเลยว่าชื่ออาคุลาเนาะ
เขาบอกว่ารอบๆเนี่ย รู้อะไรหรือเปล่าเมื่อก่อนอ่ะ
คืนเหรอวะ
เขาบอกว่า
ก็คือเนี่ยเลิกกับคุณเนาะ เลิกกับคุณเนาะนึก
ยี่เรามือนครหรือมั้งมือนคร
นึกเบอร์เสีย
เขาบอกว่ากล้ามาหรือเปล่า
ยี่เอเดเฮมั้ง ก็
เขาบอก
เออ
อ๋อแล้วตัวเหลือจ้อเนี่ย
ที่น่าอะไร
เขาบอกว่าแถวเนี้ยมีแต่หลุมศพทั้งนั้นเลยนะ พวกมึง
ที่น่าอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าพวกมึงไม่รู้หรอก ใช่เหรอพี่
เออพี่
เขาบอกว่าถ้ามาเนี่ยคือใจมึงต้องกล้านะน้องหลงนะ
เอาดิพี่
เขาพูดมาแบบพี่ก็ว่างั้นนะพี่ก็ต้องมา พี่ว่าพี่ชอบเหมือนกัน
ผมก็ชอบอะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย พวกเราไม่ได้มานั่งคุยเขาแบบนี้หรอกนะ เฮ้ย มันก็จริงอะนะทุกคนนะ เหมือนผมจะเห็นเป็น <coughs> ไม้กางเขนเก่าด้วยตรงเนี้ย อ๋อ เขาบอกว่ามีแต่หลุมศพ เขาก็พูดไทยได้บ้าง ส่วนมากเขาจะพูดภาษาเพื่อนผมนะ ทั้งนั้นเลยนะ
ภาษา
ทั้งนั้นเลยนะครับหลุมศพ เนี่ย ทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะ ดอกบัญญเฮบึกวัวพายว่าอากาจะเฮนี่กี่บุกว่าหนูจะบอ
อืม
ผมถาม หลงกลับมานี่ อย่าไปอยู่ใกล้เขา ฮอเบเวกีดูดูว่ากัน
ฮะ
เอาไงหลง คืนนี้มาไหม
มาพี่ คืนนี้ก็ต้องมาอยู่แล้วพี่
ไม่รู้อะ ผมอาจจะมา
ฮะ
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เขาบอกให้กลับ เขาบอกเขาไม่ได้เล่น
ทำไมเขาถึงอยู่ๆก็ไล่พวกเราวะ
ระวังโดนน้ำ
กี่หรอ กี่หรอ มีเจกี่หรอ กี่หรอ เขาไล่ผมก็ต้องกลับนะ ไป ลงไป ไป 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 เออ อย่ากี่หรอ อย่ากี่หรอ
โอ้ย ไม่ได้
เดี๋ยวกลางคืนเนี่ยเจอกันแน่ยายป้า ผมไม่รู้ว่าคือใครนะฮะ เดี๋ยวเจอกันแน่นอน ไปหลง พี่ว่าตอนนี้เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว ไป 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 เจอกันนะพี่ๆนะ ผมอยากรู้เหลือเกินว่าเขาเป็นใครกันแน่นะครับ